มาดูการเมืองระดับชาตินั่นก็คือการเลือกตั้งซ่อมวันพรุ่งนี้แล้วเลือกตั้งซ่อมสสเขตสามจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ใช่ค่ะ
ศึกนี้ศึกใหญ่ฮะท่านผู้ชมเพราะว่ามีสองพรรคใหญ่ที่เขาขับเคี่ยวกันอยู่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลทั้งคู่พรรคหนึ่งก็คือพรรคพลังประชารัฐบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยลงพื้นที่ไปขึ้นปราศัยด้วยตนเองเป็นครั้งแรกเลยนะปกติบอกไม่รู้ไม่รู้ตอนนี้รู้ละไปปราศัยอยู่ที่นครศรีเมื่อคืนนี้ครับปิดท้ายอีกคนหนึ่งก็คือนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ลงไปช่วยสสของพรรคประชาธิปัตย์หาเสียงเหมือนกัน
อืม โอ้โฮ ปฏิเสธไม่ได้ว่าสนามนี้ต้องสำคัญมากแน่ๆค่ะ
ขับเคี่ยวกันดุเดือดครับแต่เราจะไปดูการเตรียมความพร้อมในพื้นที่นะครับตอนนี้คุณสนธยาแก้วขำรายงานสดมาจากอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นไงบ้างครับ
ครับคุณวิภาพรคุณเจษฎาครับต้องบอกว่าช่วงสุดท้ายการหาเสียงเลือกตั้งซ่อมสสเขตสามจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นไปอย่างคึกคักเข้มข้นเมื่อแกนนำทุกพรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้งต่างเร่งลงพื้นที่หาเสียงทั้งแบบการเดินเคาะประตูบ้านรวมถึงการเปิดเวทีปราศัยใหญ่ส่วนในวันนี้คณะอนุกรรมการการเลือกตั้งประจำอำเภอก็มีการส่งมอบหีบบัตรให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งโดยได้มีการแบ่งช่วงเวลาในการส่งมอบหีบบัตรเพื่อป้องกันความหนาแน่นป้องกันความเสี่ยงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครับ อนุกรรมการการเลือกตั้งซ่อมสสเขตสามจังหวัดนครศรีธรรมราชประจำอำเภอเฉลิมพระเกียรติได้จัดเตรียมบัตรเลือกตั้งและอุปกรณ์การเลือกตั้งจำนวน สี่สิบเก้า หน่วยเลือกตั้งในเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติไว้อย่างเรียบร้อยบริเวณศาลาประชาคมของอำเภอเพื่อรอส่งมอบให้กับกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งที่จะมารับมอบในช่วงเช้าวันนี้ โดยทางอนุกรรมการการเลือกตั้งประจำอำเภอระบุว่าได้แบ่งช่วงเวลาในการเข้ารับหีบบัตรเพื่อป้องกันความหนาแน่นของผู้คนเพื่อลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครับ
ในขณะนี้นะครับก็ ในช่วงของการระบาดนะครับของโรคติดต่อโควิด สิบเก้า นะครับเราก็ต้อง เอ่อให้ผู้คนมาชุมนุมกันที่น้อยที่สุดนะครับก็เลยต้องต้องแบ่งนะครับต้องแบ่งอีกประการหนึ่งก็คือ ลดความแออัดนะครับถ้าเรา มาทีเดียวเยอะๆนะครับ จะจะเสี่ยงต่อต่อต่อโรคครับผม
สำหรับการเลือกตั้งซ่อมสสเขตสามจังหวัดนครศรีธรรมราชจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้เพื่อแทนตำแหน่งที่ว่างหลังนายเทพไทยเสนพงศ์สสเดิมของพรรคประชาธิปัตย์ต้องคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญให้พ้นจากตำแหน่งซึ่งการเลือกตั้งในครั้งนี้มีผู้สมัครสสจากสี่พรรคการเมืองคือพรรคกล้าพรรคเสรีรวมไทยประชาธิปัตย์และพรรคพลังประชารัฐลงสมัครรับเลือกตั้งโดยผู้มีโดยมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ในขณะที่บรรยากาศการหาเสียงในช่วงโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้เป็นไปอย่างเข้มข้นโดยพรรคพลังประชารัฐได้จัดเวทีปราศัยใหญ่บริเวณแยกควนหนองหงในพื้นที่เชื่อมต่อระหว่างอำเภอชะอวดและอำเภอจุฬาภรณ์บรรยากาศเป็นไปด้วยความคึกคักมีประชาชนเข้าร่วมฟังเวทีปราศัยเป็นจำนวนมากโดยมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพร้อมแกนนำของพรรคขึ้นเวทีปราศัยช่วยหาเสียงให้กับผู้สมัครของพรรคกันอย่างเต็มที่ ในขณะที่พรรคประชาธิปัตย์ก็ได้จัดเวทีปราศัยใหญ่ในพื้นที่อำเภอชะอวดเช่นกันโดยมีแกนนำพรรคหลายคนผลัดเปลี่ยนกันขึ้นเวทีช่วยหาเสียงให้กับผู้สมัครของพรรคเนื่องจากพื้นที่อำเภอชะอวดมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเป็นจำนวนมากในสี่อำเภอนี้นะครับ ส่วนพรรคกล้านายกรจาติกวณิชหัวหน้าพรรคพร้อมผู้สมัครสสได้ใช้วิธีเดินเท้าเคาะประตูบ้านขอคะแนนเสียงจากประชาชนควบคู่กับการใช้วิธีรถหาเสียงตระเวนไปทั่วทั้งเขตเลือกตั้งทำให้บรรยากาศการแข่งขันในช่วงโค้งสุดท้ายเป็นไปอย่างเข้มข้นได้รับความสนใจจากประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมาก บริเวณนี้เป็นศาลาประชาคมอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นพื้นที่ส่งมอบบัตรและหีบบัตรเลือกตั้งในขณะนี้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งก็อยู่ระหว่างการตรวจนับหีบบัตรและอุปกรณ์ว่ามีจำนวนถูกต้องตามที่จะมีการส่งมอบหรือไม่ซึ่งก็มีคณะกรรมการเลือกตั้งกลางเข้ามาตรวจสอบความเรียบร้อยนี่เป็นบรรยากาศการเตรียมความพร้อมล่าสุดในการเลือกตั้งซ่อมสสเขตสามจังหวัดนครศรีธรรมราชครับคุณวิภาพรคุณเจษฎาครับ
ขอบคุณครับคุณสนธยาครับ